อาหลัวก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะ โอ้เสียงเต็ม ครั้งนี้เรามาอยู่กับ Blox Fruits นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับสกายเปีย ใช่ไหม ใช่นะฮะ ตอนนี้เราจะมาฟาร์มต่อ part สอง เจอ part ที่แล้วคือผมไม่ยินเสียงตัวเองเลย เสียงเกมมันดังก็ที แค่ยังดังเลยเดี๋ยวเบาเสียงดีกว่า ให้เจอกล่องดำโชคดีละ เปิดมาก็เจอกล่องดำเลยแฮะ โอ้อีกแล้วอีกแล้วแล้วก็ไอ้พวกนี้ที่ไม่หยุดไม่หย่อน อย่า ไม่กุย เออไปฟาร์มนอกรอบมาด้วย จะปลดล็อก skill ใหม่แล้วก็เลเวลเพิ่มแล้วก็เงินเพิ่ม เอ้ย ลืมไป เปิดคลิปอย่างสวยงามกล้องสุ่มผง มันควรทำไหมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว ไปกันเดี๋ยวเวลา เซกันคัมมิ่งเข้าสู่การสุ่มผล ชี้ไป ว่ายน้ำไปดีกว่า เดี๋ยวนานแล้วจะกลับไปก่อนว่ายน้ำเสร็จเลย กลับไปก่อนว่ายน้ำเสร็จโอเคถึงเวลาเนี่ยมาสุ่มผล เปิดหาคีด้วย ไอ้ใช้สูตรหรือเปล่าผมลองใช้สูตรผมพักที่ผมเคยสุ่มได้ในรหัสเก่า ที่โดนแฮ็กไปแล้ว หลักเลเวลหนึ่งพันหกร้อยกว่าแล้ว ลองใช้สูตรกันดูผมสุ่มได้ผลพาเลยนะ คือผมจำได้ดีเลยกันนะผมอยู่โลกสอง มาตรง ที่ขายร้านค้า ถ้าใครเห็นแล้วผมสุ่มได้ก็ลองไปใช้ด้วย บางพระดูแล้วก็ อืมเลือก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 โอเคดูกัน จะได้การที่หวังไหม ถ้าได้ก็ลองไปทำตามดูว่าจะได้ไหม ถ้าได้หรือไม่ได้เนี่ยถ้าใครทำตามอ่ะคอมเมนต์บอกกันว่าได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็แปลว่าสูตรนี้ใช้ได้ผล <laughs> หรือว่าสูตรนี้เป็นสูตรดีที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ได้ผลอะไรมาดูกัน ชิบอะไรเนี่ย ผลอะไรอ่ะ อ๋อผลล็อกเก็ต เก็บ จะเก็บไม่ได้ งั้นก็ ให้เจ้าลิงหน่อย มีผลมาให้เจ้าลิงหน่อย อ่ะ เอาไปให้ผล ไปแหละ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเวลาหวนคืนสู่การรับ quest อ้าวไม่ใช่เลย <laughs> ไม่ใช่ยังไม่ถึงตรงนี้นะฮะ อืมว่าแกทำไมไม่ได้กระทั่งยิงมันขึ้นไหมอันนี้ quest ใหม่ อยู่ตรงไหนครับ ตรงนู้นเหรอ อ๋อเกาะใหม่เกาะใหม่เกาะใหม่ อ๋อหมดฟาร์มเกาะนี้แล้วสินะ เล็งให้กงกับไป ข้ามเกาะด้วยการผจญชัย วิว ว้าวข้ามเกาะอย่างรุนแรง โนไม่กือ จู ถึงแล้ว เกาะอ๋อไม่ใช่เกาะเงือก ลูกเกาะน้ำแข็งเกาะเงือกใช่ไหม ซื้อหมักคาราเก้เกาะเงือกใช่ไหมเนี่ย คาราเก้เงือก จะถึงแล้วเกาะเงือกเกาะเงือก อืม อืม ถึงยังไง ยังไงจังอะ ใช่หรือเปล่า อ๋อเกาะปราสาท แล้วเกาะเงือกปราสาทปราสาท โอ้โห เราเป็นคนฟาร์มมือเนี่ย ผ้าคลุมยังเชียว เฮ้ยอย่าบอกเขาจะมีคนมาแย่งฟาร์มอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่เราอีกต้องแย่งเขาฟาร์ม ไม่ใช่เขาแย่งเราเรา เพราะเขามาก่อนเรา ตายไปใส่ปุกหน่อย นี่ไงนี่ไง โอ้ตีแรงโอ้โห ประเด็นคือแล้วกูจะตีพวกมันยังไงเนี่ย สวยแล้วไง อึบ ยื้อด้วยเวลากลับไปสาวคนนี้แหละ อือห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 ือ เฮ้ยใกล้ใกล้หู ห่วงจังวะ โคตรหัวเลยอย่าเพิ่งงานอย่าเพิ่ง เราไม่ได้โลเกียด้วยสิ ทำไมเลเวลมาแค่นี้วะเนี่ย ถ้าแม็กจริงเอ้ยเอ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเออ เฮ้ยมาก่อนง่าย อยู่ๆก็มาจากด้านหลัง เอ้ยเอ้ยเกือบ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  มาแต่ละเกาะลืมไปไม่ได้ อย่ากักไปกลางฟาร์มแบบเยอะๆเลยแล้วกันไป อืม ได้ มึงเอากู No โดนคลิปชิง No เอาทำไมคลิปไม่สกอป เดี๋ยวโอเค ตอนนี้ได้งานเสร็จกันที่เรียบร้อย เอ่มอัพผลปีศาจ โอเคได้กดไอ้บล็อกพวกนี้เสร็จแล้วแล้วก็ได้เวลากดบล็อกก่อน ก็ลากไปเยอะเลยนะครับผมก็ตอนนี้ได้ฟาร์มมาซะเยอะ เข้าสู่เลเวลใหม่แล้ว ได้มาสองร้อยแล้วสินะ โอเค เป้าหมายของวันนี้คือเลเวลสองร้อยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเอายาเชนก็ได้ ถ้าผมลงคลิปอย่าง แบบลงคลิปช้าก็ขอโทษก่อน งานเป็นความบกพร่องเอง พอดีผมไม่ได้ว่างทุกวันนะอีกไปโรงเรียน นี่แหละ ปัญหาหลักแล้วเสาร์อาทิตย์ทำไมพี่ไม่ลงเหรอไม่ว่างครับ <laughs> ไม่ว่างบอกเลย <laughs> ไม่ว่างถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะไม่ค่อยลงนะ พรุ่งนี้ไม่รู้จะลงคลิปไหมวันหยุดเอ๊ะ เอิมก็ไม่รู้สิ อัพเลือกนักเลย เดี๋ยวเป้าหมายในคลิปนี้คือเลเวลสองร้อยนะครับ ว้าวไปกัน โว้วระหว่างนี้เจอคนใช้ผลชาติไง ผลชาติไงเอ้า What the hell ดูสิ มาเลยพวกนี้ เฮ้ยมาสิเจ้า โอ้โหโอ้โหบัญชา โอ้โหโคตรเดือด โอ้โหเดือดจัดปลักบอก โน่สองคนนี้มาติดอยู่ตรงนี้ ปัญหาเลย มากดพวกนี้ให้กุยเย่ ยืบอาจจะเอ้า ใครใช้ผลช้างฟ้า ไอคนนั้นอีกแล้วโน่มันก็ไม่กลัวที่เราฟาร์มมาแล้วก็คุย อย่าใช้อีกอ่า โอเคครับงั้นก็คนก็จบคลิปอะไรนะ โนเราจะจุยไม่เหลือตัวให้ฟาร์มเลยเราจะจุย โน มันเกิดไม่เหลือตัวให้เราเลยสักตัวเลยได้ไงวะเนี่ย อีกแล้วมาอีกแล้ว ตกบริการก่อน โอเค โอ้ยคนนี้นี่เอง แต่พี่พี่ไอพี่มาจากโลกสามมันไงดาบเนี่ย หรือเปล่าใช่ไหมน่าจะโลกสามเนี่ย โลกสามหรือโลกสอง โลกสามใช่ไหม แต่คู่เด้งอ่ะ เฮ้ยผมประกูผมประกูเหรอ นี่เพียงจะเอ่อโอเคจะโลกสามไหม ไอ้ทำไมคนนั้นวิ่งยังไง ว่าอะไรขึ้น no no อย่าบอกนะหลุด no no.